เย้ นี่คือสุขาดีมีความสุขของพวกเรา หูสะอาดจังเลย
หูสะอาดจังเลย
นี่คือห้องน้ำผู้ชาย ห้องน้ำผู้หญิง หูน้ำแรงมาก หูสว่างจังเลย น้ำไหลดีเยี่ยม มาทำความสะอาดกันเถอะ ห้องน้ำสะอาดมากดีใจจัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองแหวน วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมห้องน้ำ
โครงการสุขาดีมีความสุข ไปชมกันเลย
ไปชมกันเลย สอที่หนึ่งสะอาดแห้งหอม
สอที่สองสะดวกห้องน้ำอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ
สอที่ 3 มีระบบน้ำประปา ไฟฟ้า ไฟส่องสว่างทั้งภายในและภายนอก ให้เพียงพอและปลอดภัย
ข้อที่ 4 สุขลักษณะ การดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้ รักษามาตรฐานตามกรมอนามัย และถูกสุขลักษณะอีกด้วย
สอที่ห้าสวยงาม โรงเรียนของเรามีการจัดสภาพแวดล้อมให้สวยงามอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านหนองแหวนขอขอบคุณครับ เย้